เรียกได้ว่ากำลังเป็นที่ฮือฮาอย่างมาก เมื่อรายการดังอย่างทัวร์มาลง ได้มาจุดประเด็นโดยมีพิธีกรดังคือพจน์อานนท์ ปุ้มปุ้ย เพชรจ้า และอาร์ตพศุตม์ ได้เล่าในรายการว่านางเอกซุปตาร์ตัวท็อปซุ่มคบกับเจ้าของโรงแรมทรงโอปป้า มีคนเห็นอยู่ชายหาด ซึ่งทางพิธีกรได้ใบ้เพิ่มอีกว่า เป็นนางเอกซุปตาร์ตัวท็อปเบอร์ต้นๆของประเทศ ซึ่งมีความรักหลายครั้ง ตอนนี้กำลังซุ่มคบเจ้าของโรงแรมทรงโอปป้า โรงแรมอยู่ติดริมชายหาด โดยทางพิธีกรพจน์อานนท์ได้บอกใบ้ชื่อ มี 5 คนคือ 1. อ้ำพัชราภา 2. เบลล่า 3. แมทภีรนีย์ 4. กรีนอัษฎาพร 5. ปางกัญญารัตน์ ส่วนพิธีกรหญิงอย่างปุ้มปุ้ยก็ได้เผยว่า เป็นเพื่อนอยู่ในกลุ่มแก๊งเดียวกันกับนางเอกคนดังกล่าว เป็นเจ้าของโรงแรม เป็นเพื่อนกลุ่มนางเอก เคยมาจีบนางเอกคนนี้หลายรอบแล้ว แต่จีบไม่ติด แต่พอตอนนี้นางเอกคนนี้โสด ก็เลยเข้ามาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้จีบสำเร็จ และทางอีกพิธีกรอย่างเพชรจ้าพูดเสริมอีกว่า ข้อมูลที่รู้มาคือหนุ่มโอปป้าคนนี้ เหมือนจะรวยสู้แฟนเก่าของนางเอกคนนี้ไม่ได้ อย่างไรก็ตาม ด้านพจน์อานนท์แอบทิ้งท้ายตัวอักษรย่อว่า เป็นพอพานนั่นเอง แล้วเพื่อนๆคิดว่าเป็นใครกัน งานนี้เดาไม่ยากเลย